ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีไปยัง เอฟ ซี ผู้ติดตาม รวมไปถึงอาจารย์ทุกสุ่มทุกข่ายสุผู้สุคนนะครับผม พอกันอีกคือเก่านะครับในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ พอกันคลิปนี้กะย่ามเศร้าๆนะครับผมกะ ออกมาตามตอนกหลุดนะครับผมเป็นนกหลุด สายมาเล่นะครับตัวนี้ กะสิเป็นยังไงนั่นกะติดตามรับชมได้นะครับเวลาหน่อยครับพี่น้องติดตามรับชมครับ เรียบร้อยครับผม แต้มที่แปดสิบครับ เรียบร้อยนะครับผม แต้มที่แปดสิบนะครับ กวนอูจูเนียร์เจอของแท้ครับผม นะครับ เจอสายมาเล่คือกันนะครับผมเป็นนกหลุดนะครับตัวนี้ เป็นนกหลุดของ อ้ายไส้นะครับผม เราประกาศไว้ว่าผู้ใดต่อใดเอาไว้ให้เด้อเราว่า นี่นะครับผม เจอของแท้ครับผมพี่น้องขนแตกกระจายนะครับโอ้ยเจ็บคิงเลยนะครับผม แต่ได้เป็นลูก มาเล่นะครับผม ของทีมงานนี่แหละครับ มีปอกขาเรียบร้อยนะครับผมนกรุดได้หลายเดือนแล้วนะครับ กับหมานนะครับผม กวนอูจูเนียร์ก็จัด ให้นะครับ แต้มที่แปดสิบ แต่เจ้าของเพิ่นสิมาไทยเอานะครับโอ้ยขอบ่ได้บ่ครับ เฮ็ดดีแห้งนะครับนกตัวนี้ โอ้ที่เด็ดนะครับ พอแต่หูว่าได้นะครับผมโทรบอก หัวหน้าใหญ่นะครับก็มาเลยนะครับผมนี่ ขี่รถมาเอาเลยนะครับ ก็สิได้ ส่งมอบให้เจ้าของเพิ่นนะครับผม ก็สิได้ส่งมอบให้เจ้าของเพิ่นนะครับนี่โอ้ยเปียกเบิดเห็นบ่ครับพี่น้องนั่นปอกขานะครับผมนี่ เห็นบ่ครับ เล็บขาวน้ำนะครับเป็นนกมาเล่ลอยนะครับผมของอ้ายไส้นี่แหละครับ ให้ขึ้นเจ้าของเพิ่นเรียบร้อยนะครับ เพิ่นก็ให้ ค่าบาดเจ็บนะครับค่าถือตีหาใบแดงนะครับผมนี่โอ้ยแต่ว่าอยากได้นกนะครับจังค่อยขอเราไหมนะครับ ที่เด็ดครับผม นี่นะครับผมพี่น้องนี่นะครับก็เอาใส่ถุงเบิ้งที่ละพี่น้องเล็บกับขาวนะครับผมมีปอกขาพร้อม ตัวนี้เป็น มาเล่ลอยลูกเพาะครับของอ้ายไส้ในคุขันนี่แหละครับผม
น้ำเขาน้ำนะ น้ำเขา
เป็นนกมาเล่น้ำเขาน้ำนะครับ
ทั้งคู่เลย
ก็ต่อให้อ้ายไส้ขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ ค่าถือตีหาใบแดงนะครับผม กวนอูจูเนียร์ จัดให้คือเก่าครับผมโอ้ย บาดเจ็บครับไฟนี่บาดเจ็บแน่จักหน่อย ขนเบิ่งที่ละพี่น้อง ขนสะอยู่นะครับผมถือตี ก็ตามตัวหมายสำเร็จครับ ก็สำเร็จภารกิจนะครับผม ก็ถือโตนะครับผมก็โทรให้ บอกเจ้าของเจ้าของก็ดิ่งมาเอาเรียบร้อยนะครับผมก็ ก็สิเขาไปเฮ็ดงานนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เบิ้งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปต่อไปได้นะครับ ทีมงานใดออกไม้ก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสุขผู้สุขคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กันน้ำนะครับในช่องนกเขาใหญ่เมืองคูขัน ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เอาไว้พ้อกันในคลิปต่อๆไปครับผม